มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แนะทางรอด อดีตกกต.แนะทางรอดให้กับหมออ๋อง กรณีเลี้ยงหมูกระทะ นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงกรณีที่หมออ๋อง ปฏิพัฒน์ สันติพาดา เลี้ยงหมูกระทะด้วยงบรองประธานสภา ชี้เรื่องนี้แก้ง่ายๆด้วยการจ่ายเงินส่วนตัว โดยโพสต์ดังกล่าวมีข้อความว่างบรับรองมีวัตถุประสงค์การใช้ชัดเจน ต้องเป็นเพื่องานราชการไม่สามารถใช้ตามใจได้ชอบ ระเบียบราชการมีอยู่ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสมควรทักท้วง หากใช้ไปแล้วก็ยังไม่จบ สตง.สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ เพราะเป็นเงินหลวง การแก้ไขไม่ยากครับ เอาเงินส่วนตัวมาจ่ายคืนไม่ถือเป็นความผิด ในเวลาต่อมานายสมชัยโพสต์เพิ่มเติมอธิบายถึงหลักการทำงานของข้าราชการในการเบิกใช้งบนะคะ บอกว่าเวลาทำงานก็ต้องใช้เงินราชการเขาทำกันแบบนี้ งบมีเจ้านายอยากใช้รายการสร้างสรรค์เพื่อรับรองสักแสนหนึ่ง ก็บอกให้ลูกน้องที่เป็นหน้าห้องดำเนินการ หน้าห้องต้องถามทางการเงินว่าใช้เงินก้อนดังกล่าวได้หรือไม่ การเงินตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ต้องถามหัวหน้า ไล่ขึ้นไปถึงรองเลขาหรือว่าเลขาธิการ หากไม่ได้ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเป็นลายลักษณ์อักษร หากทางเจ้านายอยากทำก็รับผิดเอง แต่หากยังไม่มีการสอบถามแต่ใช้โดยพละการไปก่อน ถ้าจ่ายเงินส่วนตัวก็เบิกไม่ได้ ไม่เป็นความผิด แต่หากเป็นเงินยืมของราชการไปใช้ ก็เบิกไม่ได้ก็ต้องเอาเงินส่วนตัวมาคืน เงินยืมไม่มีความผิด หากส่งหลักฐานเบิกแล้วเบิกได้ รอสตง.เข้ามาตรวจเป็นเรื่องเป็นราวครับ หากพบว่าผิดถือเป็นความผิดทั้งอาญา แพ่ง และวินัย ต่อทั้งเจ้านายแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ เขียนให้ชัดๆแล้วงดสัมภาษณ์เสียงไม่มีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ